วันนี้พาทุกคนไปทำงานด้วยกันอีกแล้ว แต่ว่าไม่ใช่ออฟฟิศที่สต็อกโฮล์มนะ แต่ว่าเป็นออฟฟิศที่โนเทเลีย วันนี้ตื่นเช้าเป็นพิเศษเพราะว่าต้องไปเจอเพื่อนร่วมงานที่เขาจะขับรถไปใช่ไหม เขาจะมารับที่สถานีนึง แต่ว่าเสื้อคิดว่าต้องเปลี่ยนเพราะมันปีกข้างทุกคนเห็นปะทำงานออฟฟิศก็ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยนะทุกคนสำหรับผู้ติดตามใหม่นะคะเอ้ยดิฉันทำอะไรที่สวีเดนนะคือดิฉันเป็นนักเรียนโปรแกรมเมอร์นะคะ
คน
ตอนนี้ฝึกงานอยู่ค่ะ เป็น application consult แต่งหน้าวันนี้เน้นปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองค่ะ
แต่ง
เพราะว่าหน้านี้ต้องใช้ตั้งแต่กี่โมงอะ7โมงจนถึง3ทุ่มคิดดูเอา ตอนนี้คือแต่งตาลง glitter เพราะว่าสวีเดนมืดมาก แต่งเป็นลุคกลางวันยังไงให้เป็นลุคกลางคืน เพราะว่าแม่งมืดทั้งวันจริงๆสุดท้ายได้มาเปลี่ยนเสื้อลุคเรียบร้อยมาก
อ่ะ
หวานกว่านี้มีอีกไหมแล้วต้องรีบมาขย่มผมนะคะ
เสร็จ
ถึงฝนจะตกแต่ว่าขอม้วนผมนิดนึงไปก่อนนะคะนี่เป็นเวลา7โมงเช้าของสต็อกโฮล์มช่วงหน้าหนาวบอกเลยว่ามืดมากแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยทั้งวันถ้าในฝนตกก็คือแบบเนี้ยเลยทั้งวันแล้วคิดดูเอาไม่ซึมเศร้าจะไหวเหรอคุณนะ
และ
เดือนนี้ฝึกงานเข้าเดือนที่ 2 แล้วนะ ก็เหลืออีก 4 เดือนเพราะเราฝึกงานทั้งหมด 6 เดือนใช่ปะหลายๆ คนถามว่าฝึกงานแบบนี้ได้เงินเดือนจากที่ทำงานไหมของเราไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราได้เงิน CSN เนาะขับมาแป๊บเดียวก็ถึงออฟฟิศสาขา 2 ของเราแล้วนะที่เนอร์เทเลียจะบอกว่าเมืองนี้น่ารักมาก แต่ว่าไม่ได้ออกไปไหนเลยก็คือวันนี้ทำงานทั้งวันนะคะ แล้วก็มีประชุมแผนงานปี 2026 ต่อจากนี้เนาะดึกก็จะไปที่
ช่วง
Julbord กันนะที่ทำงานตรงนี้ดีมากเพราะว่ามีอาหารเช้าให้ดิฉัน love มากบอกว่าดีใจมากเวลาคนเสพคอนเทนต์ของเรานะและอยากจะกลับไปเรียนสายไอทีบ้างนะ
จะ
เราบอกเลยว่าเราเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะ มันไม่มีอะไรยากเกินความสามารถแล้วก็ความตั้งใจนะ เสร็จแล้วไปกินข้าวเที่ยงกันค่ะ คนสวีเดนเดินไวนะคะชะนีขาสั้นอย่างดิฉันเดินล้าหลังไปเลยจ้ะเออร้านนี้อาหารอร่อยนะ ใครมาเนอร์เทเลียแวะมาทานร้านนี้ได้นะ อร่อยจริงแล้วกลับเข้ามาประชุมเดี่ยวแผนการ
เสร็จ
2026 คือตื่นเต้นมากบอกเลย เพราะว่าจริงๆ
เลย
แล้วฉันเป็นนักเรียนโปรแกรมเมอร์ใช่ไหม แต่ว่าแผนงานเนี่ยเขาเห็นว่าเรามี potential ทำได้เป็น marketing เป็น social media เป็น content creator เป็นคนทำเว็บไซต์เธอคิดเอาละกัน จ้างดิฉันคนเดียวคือคุ้มมาก เพราะว่าคนเดียวทำได้หลายตำแหน่ง อันนี้คือประชุมนะ แต่ว่ามีกริปนิดนึง เป็นไงล่ะบอสลินให้เองเลยนะ แล้วคำพูดนี้แหละจากบอสมันทำให้เรามองย้อนกลับไปตอนที่เราบอกว่าเออมีปริญญาตรีจากไทยมาสวีเดนไม่มีความหมายจริง ๆ แล้วมันมีความหมายมาก เพราะว่ามันทำให้ทุกความรู้ทุกความสามารถพิเศษอ่ะมันอยู่ในตัวเราหมดแล้ว โดยที่เราไม่รู้ตัวโดยที่เราไม่ต้องโชว์ใบปริญญาตรีเราอาจจะไม่ใช่นักเรียนโปรแกรมเมอร์ที่เก่งที่สุดของห้องเราอาจจะไม่ใช่โซเชียลมีเดียที่ดังที่สุดเราอาจจะไม่เก่งเรื่อง marketing ที่สุดแต่กูทำได้หลายอย่างเลยเอาดิจ้างกูสิเออ กลับบ้านแล้วทุกคนเมื่อย bye สำหรับใครที่คิดว่าคอนเทนต์แบบนี้มีประโยชน์แล้วก็สร้างกำลังใจแล้วก็อยากรู้เรื่องราวชีวิตในสวีเดนกดติดตามไว้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย